สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 31 สิงหาคมปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ ไพ่นี้เป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่พลังงาน 10 ใบ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ข้อความจากคนรักเก่าขอเช็คในพื้นดวงชะตาของคุณก่อนนะครับ เป็นไพ่ของ 10 ใบ เป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอดูไพ่ของในตัวตนของคุณ มีไพ่ของไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของ King of Swords ราชาถือดาบ ราชาแห่งสายลม เป็นคนที่ฝ่าฟันต่ออุปสรรคมาเยอะ เป็นคนที่เผชิญหน้า เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวของคุณสูงนะ ชาวธาตุไฟนะครับ มีไพ่ของ The High Priestess ความลับการปิดบัง การซ่อนเร้น หรือการตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นรองเขาก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่ Queen of Swords นะครับ ราชินีแห่งสายลมเหมือนกันนะมีไพ่ของการที่มีไพ่ของความไม่เข้าใจความขัดแย้ง หรือมีไพ่ของคนที่มีอีโก้หรือมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน มีการที่ใช้อารมณ์รุนแรงซึ่งกันและกันก็ได้นะ มีไพ่ของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆ เปลี่ยนคำพูดคนก็เปลี่ยนได้ ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ ห้วงเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ เป็นไพ่ของวัฏจักรแห่งความเป็นจริงนะ มีไพ่พลังงานของไพ่การ move on ออกมากับอดีตที่ผ่านมา กับการแก้ปัญหา กับการเวลาจะเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น เหมือนเป็นไพ่ของคุณที่เคยทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย คุณเป็นคนที่เหมือนพายเรือให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เขาไม่เคยหันกลับมามอง ไม่เคยหันกลับมาเห็นคุณเห็นค่า ในสิ่งที่คุณดูแล ในสิ่งที่คุณห่วงใยเขาก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ Victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางแห่งชัยชนะ กว่าจะถึงเส้นทางแห่งชัยชนะเนี่ย มันต้องใช้เวลากับสิ่งที่ลงแรงลงใจ ทุ่มเทกับมันนะ เป็นไพ่ของเป้าหมายแห่งชัยชนะ และความสำเร็จในตัวของคุณ คุณมีเป้าหมายในตัวของคุณที่ชัดเจนนะครับ มีไพ่แห่งการปิดกั้น การบล็อก การมีกำแพงกับอดีตที่ผ่านมา หรือเป็นไพ่แห่งการปิดกั้น การติดต่อการสื่อสารก็ได้ มีคนที่ลังเล มีคนที่รักพี่เสียดายน้อง อยู่ในตอนนี้ก็ได้นะครับ มีไพ่ของไพ่7ถ้วย เป็นไพ่ของโอกาส ความฝันความหวัง คุณจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง มีไพ่ของทางเลือกสิ่งต่างๆ มากมายในตัวของคุณนะครับ มีไพ่ของ ไพ่ของ4ไม้เท้านะเป็นไพ่แห่งการที่ลงหลักปักฐานการสร้างรากฐานให้กับตัวของคุณเองนะเป็นไพ่ของความมั่นคงในหน้าที่การงานของคุณด้วยก็ได้หรือเป็นไพ่แห่งการที่คุณมีความคิดที่มีความมั่นคงในตัวของคุณเองนะครับเป็นไพ่แห่งการที่มีอนาคตความหวังในตัวของคุณมีไพ่ของไพ่2ถ้วย Two of Cups เป็นไพ่ของอนาคตเป็นไพ่ของการพบเจอคนที่ใช่คนที่รู้ใจนะเป็นไพ่แห่งการที่ทุกสิ่งทุกอย่างโชคชะตาวันเวลาจะนำพาคนที่ใช่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะหรือมีไพ่ของคนที่เป็นคนเก่าๆของคุณก็ได้อาจจะเป็นไพ่แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่อยากกลับเข้ามาคืนดีกับคุณมีไพ่ของการแอบสืบแอบส่อง อยากทักทายอยากติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะเป็นไพ่แห่งการที่ แอบมองมาก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของไพ่การเพลิดเพลินกับความสุขในช่วงเวลาที่เป็นของคุณในวันที่เป็นของคุณในตอนนี้ของคุณด้วยก็ได้นะมีไพ่ของการที่มีไพ่ของความที่เป็นตัวของตัวเองความไว้วางใจมิตรภาพคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลกับคุณนะคุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าใครคอยช่วยเหลือคุณคอยเอาใจใส่คุณคอยดูแลคุณเพราะคุณเป็นคนที่อาจจะเป็นไพ่ของคนที่มี ในเสน่ห์ในตัวของคุณเองก็ได้นะครับเป็นไพ่ของการดูแลและการเอาใจใส่มีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาในช่วงนี้ของคุณด้วยก็ได้นะเป็นไพ่ของเดอะซาโดซานเป็นเวลาแห่งความสำเร็จนะเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณที่แท้จริงในตัวของคุณเองการเห็นพลังงานและความรู้สึกในตัวตนที่แท้จริงของคุณนะครับเป็นไพ่ของเซลติคอสพลังงานของไพ่10ใบนะครับ ข้อความจากคนรักเก่านะมีคนที่อาจจะเป็นไพ่ของการที่มีคนที่มีความลับการปิดบังหรือการที่มีความหงุดหงิดความว้าวุ่นในวันเวลาที่ไม่มีคุณก็ได้มีไพ่ของการที่อยากกลับเข้ามาขอคืนดีกับคุณพูดคุยถึงเรื่องอนาคตกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้หรือเป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขาเคยมีปัญหาในเรื่องทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะเป็นไพ่ของความแข็งในทั้งสองคนก็ได้อาจที่เป็นไพ่ของคนที่ลดพลังงานของอีโก้ ที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ได้การกลับเข้ามาปรับความเข้าใจความอบอุ่นเขาก็คิดถึงวันเวลาที่คุณกับเขาเคยสร้างรากฐานด้วยกันมีความอบอุ่นมีความมั่นคงด้วยกันนะครับเป็นไพ่ของคนที่มีไพ่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะมีไพ่ของคนที่เกิดวันจันทร์ด้วยก็ได้นะครับเป็นไพ่ของการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงกับอดีตที่ผ่านมานะขอดูไพ่ของอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับ มีไพ่ของ Queen of Cup เป็นไพ่ของการดูแลของคุณ ความห่วงใยของคุณ คุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้ว คุณเอาใจใส่เต็มที่ดูแลเต็มที่ คอย ช่วยเหลือทุกๆอย่างกับคนที่คุณเอาใจใส่นะครับ มีไพ่ของ7ถ้วยโอกาส หรือมีคนที่มีตัวเลือกเยอะตัวเลือกมากก็ได้ ทางเลือกเยอะทางเลือกมากในตัวของเขานะ มีคนที่ไปเรียนรู้มาไม่มีใครที่ดีที่สุดเท่าคุณก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่เด็กถือไม้เท้านะ เป็นไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้ เดอะซัน ความอบอุ่น ความสมหวัง ความสำเร็จ คนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ได้ เป็นไพ่ของการที่คุณหลุดพ้น มีความร่าเริงขึ้น มีความสนุกสนาน เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ให้กับตัวของคุณเอง มีไพ่ของการที่มองถึงวันข้างหน้าของคุณซะมากกว่าแล้วก็ได้นะ คุณไม่รีบร้อนกับความรู้สึกของคุณแล้ว เพราะกับสิ่งที่ผ่านมา มีคนที่ดึงความรักตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักสามเศร้าก็ได้ หรือเขาเป็นคนที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาเป็นคนที่ดึงคุณเข้าไปอยู่ในความรักในความสัมพันธ์ที่เป็นมือที่3ก็ได้นะ มีไพ่ของการปิดกั้น การบล็อก การมีกำแพง หรือเป็นไพ่แห่งความทุ่มเทความพยายามในตัวของคุณด้วยก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่คุณอาจที่จะปิดกั้นกับความรู้สึกการบล็อกการติดต่อไปก็ได้ เป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันกับสิ่งที่คุณช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง ในวันที่คุณดูแลเขา ในวันที่คุณเอาใจใส่เขา เขากลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า ไม่เคยหันกลับมาแคร์ซึ่งกันและกันนะครับ มีไพ่ของไพ่ สี่เหรียญเป็นไพ่แห่งความรู้สึกที่โดดเดี่ยว มีคนที่ทิ้งให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่โดดเดี่ยว มันเป็นความรักที่เหน็บหนาว หรือเป็นไพ่แห่งความรุ่มร้อนและความกังวลใจในตัวของคุณก็ได้นะ เพราะมีไพ่พลังงานของความรู้สึกที่มันรุ่มร้อนในความรู้สึกของคุณนะ มีไพ่ของ Queen of Swords นะ โอกาสต่างๆ มีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปนะ อีกมือหนึ่งก็พร้อมที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของความเจ็บปวดนะ เป็นไพ่ของการที่ทิ่มแทงใจนะ เป็นไพ่ของความเหนื่อยและกับสิ่งที่ดูแลใครสักคนหนึ่ง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความรู้สึกที่แทงข้างหลังกันก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่ยังมีความรู้สึกที่มีบาดแผลในหัวใจเจ็บลึกๆอยู่ข้างในใจคุณนะครับ เป็นไพ่แห่งการกลับมาคิดการกลับมาทบทวน หรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณมีกำแพงกับความรู้สึก หรือคุณอาจจะเป็นไพ่แห่งเคยผิดหวังความรัก ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของคุณด้วยก็ได้นะ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเจ็บปวด เคยผิดหวังในเรื่องความรักของคุณนะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่การติดต่อการคิดการทบทวนหรือการที่คุณอ่านกับความรู้สึก หรือกับคุณที่เรียนรู้กับสิ่งต่างๆ มาแล้วกับอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นประสบการณ์ที่จะเติบโตไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการก้าวเดินนะครับ เป็นไพ่ของความยุติธรรม จัสติกเป็นไพ่ของความเท่าเทียมความยุติธรรม กฎแห่งความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอ เป็นไพ่ของชาวตุลลัคนาตุล มีไพ่พลังงานของไพ่ Justice เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เหมือนกับความรู้สึกตอนเนี้ยคุณอยากที่จะได้รับความชัดเจน อยากที่จะได้รับความเท่าเทียม อยากที่จะได้รับความยุติธรรมกับคนคนหนึ่งหรือมีคนคนที่ผิดสัญญากับอดีตที่ผ่านมา หรือคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด ไม่ว่าจะมีข้อตกลงทางด้านกฎหมายกันด้วยก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่ Knight of Pentacles ในวันที่คุณนิ่งเงียบเฉยชากับความรู้สึกแล้ว มีคนที่จะเสียดาย มีคนที่จะเสียใจ มีคนที่แอบสืบแอบส่องมานะ เป็นไพ่ของการที่คุณเดินไขว่คว้าตามใครสักคนหนึ่ง ในวันที่คุณเดินตามเขาเขากลับไม่เคยแคร์ไม่เคยหันกลับมามองซึ่งกันและกัน ในวันที่คุณหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่ง จะมีคนที่เสียดาย จะมีคนที่เสียใจในสิ่งดีๆ ที่คุณเคยมอบให้เขานะ เป็นไพ่ของความมั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คุณเคยทุ่มเท คุณเคย support กับเขา คุณเคยห่วงใยเขานะเป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับความทุ่มเทของคุณเนี่ย เป็นพร้อมที่จะปกป้องกับทุกๆอย่างกับทุกๆปัญหาที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ พร้อมที่จะแก้ปัญหาไปด้วยกัน แต่มีคนที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเสียใจต้องจบกันออกมาก็ได้ หรือมีคนที่รอคอยกับการเคลียร์ใจ กันอยู่ด้วยก็ได้นะ ด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณนะ เป็นไพ่ของ Queen of Wands เนี่ยราชินีแห่งไฟ เป็นไพ่ของความกระตือรือร้นความมุ่งมั่นความขยันการ active ตัวเองอยู่อย่างเสมอ เป็นไพ่ของด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่มี sense แรงอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่อ่านใจคนเป็น คุณเป็นคนที่อ่านความคิดคนออกนะ เป็นไพ่แห่งการที่คุณรู้ทุกๆอย่างกับการกระทำของคนคนหนึ่งด้วยก็ได้นะครับ ของชาวธาตุไฟนะขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟข้อความจากเขา เขาอยากที่จะบอกอะไรกับคุณนะครับ ขอดูไพ่ของไพ่ปัจจุบันนะครับ ข้อความจากเขาเขาอยากที่จะบอกอะไรกับคุณนะ มีไพ่ของไพ่ Wheel of Fortune อยากวนย้อนกลับ มาอยู่ในห้วงเวลาเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยู่ในวันที่พบเจอคุณทุกๆวันนะ มีไพ่พลังงานของไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดี ที่เขาทำโอกาสที่ดีที่สุดหลุดมือของเขาไปก็ได้นะ มีไพ่ของหนึ่งดาบความจริงความชัดเจน ความลับไม่มีในโลกนะครับ ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าการเคลียร์ใจซึ่งกันและกัน คุณอยากที่จะได้รับความชัดเจนกับคนคนหนึ่ง คนคนนี้จะมีความชัดเจนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะมีไพ่ของ8เหรียญเป็นไพ่ของการที่ตั้งใจความทุ่มเทความพยายาม การสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาก็ได้นะ ที่อยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวในตัวของเขานะ มีไพ่ของการเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือหรือมีคนที่กลับเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกสิ่งที่แตกหักพังไปนะ มันก็ยังมีความหวาดระแวงมันก็มีความกลัวกับการกระทำของคนคนหนึ่งที่ทำไว้กับคุณอยู่นะครับเป็นไพ่ของการที่เหมือนมีไพ่ของ The Tower เนี่ยเป็นความรู้สึกลึกๆแล้วเขาก็มีความรู้สึกที่เสียใจและเสียดายที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องพังออกมานะมีไพ่ของการอยากกลับเข้ามาถือความรู้สึกถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งคนคนนี้ที่มีไพ่ของความมั่นคงทางด้านการเงินในตัวของเขานะเป็นไพ่ของ The Moon ความคิดถึงความโหยหาความคิดถึงเรื่องราวต่างๆเรื่องราวเก่าๆที่คุณกับเขาเขายังเอาคุณออกจากความคิดยังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้นะครับเป็นไพ่ของการกลับเข้ามาสัญญาด้วยอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเป็นไพ่ของความไม่ได้เท่าเทียมหรือเขาคิดว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาไม่ได้ยุติธรรมกับคุณนะเป็นไพ่แห่งการที่แก้ปัญหาไปด้วยกันก็ได้คุณกับเขาเคยร่วมฝ่าฟันเคยร่วมก้าวเดินฝ่าฟันต่ออุปสรรคด้วยกัน The Emperor ชาวเมษธาตุไฟเป็นไพ่ของการดูแลของคุณการปกป้องของคุณหรือเป็นไพ่ของคนที่มีหน้าที่การงานที่เติบโตด้วยก็ได้นะเป็นไพ่ของการที่เหมือนกับความรู้สึกการดูแลของคุณความห่วงใยของคุณคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยเกื้อหนุนคอยเกื้อกูลกับคนที่คุณรักนะครับเป็นไพ่ของความมั่นคงนะเป็นไพ่ของการสร้างรากฐานการลงหลักปักฐานหรือการกลับเข้ามาพูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเป็นคำมั่นคำสัญญาที่เขาจะกลับเข้ามามีความอบอุ่นในครอบครัวระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นไพ่ของ Wheel of Fortune ทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นไพ่แห่งการที่มีคนคนหนึ่งที่อยากกลับเข้ามาขอโทษนะคนที่มีอีโก้คนที่ปากแข็งก็ได้นะในความรู้สึกของเขาเขาจะพูดถึงความรู้สึกข้างในใจของเขาออกมาทุกๆอย่างนะมีไพ่แห่งการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยมีไพ่ของไพ่ Knight of Wands นะเป็นไพ่ของอัศวินถือไม้เท้าเป็นไพ่ของคนที่ห่างกันไปเนิ่นนานแล้วก็ได้หรือเป็นฝ่ายเขาที่ห่างกันไปนานการปิดกั้นไปนานไม่รู้ที่จะติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ยังไงในวันที่คุณถอยมาในวันที่คุณเดินจากมามีคนที่วิงวอนมีคนที่อ้อนวอนมีคนที่ขอร้องนะอยากให้คุณกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งกับเขาได้หรือเปล่านะเป็นไพ่ของ The Star เนี่ยเป็นไพ่ของการดูแลของคุณความห่วงใยของคุณคุณเป็นคนที่มีความอ่อนโยนในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความเอาใจใส่ในทุกๆอย่างกับคนที่คุณรักนะครับเป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับการที่คุณกับเขาได้วนกลับเข้ามาพบเจอได้กลับเข้ามาแก้ไขปัญหาได้กลับเข้ามาเคลียร์ใจกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะครับของชาวธาตุไฟนะ ขอดูไพ่พลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ มีไพ่ของ The Tower นะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ สิ่งที่แตกหักพังไปการเคลียร์ใจ การพูดคุย การปรับความเข้าใจนะ มีคนที่ ไม่อยากทำให้คุณเสียใจอีกแล้วก็ได้นะมีไพ่ของไพ่สามไม้เท้านะ เป็นไพ่แห่งการวางแบบแผนการวางเป้าหมาย มีคนที่จะวางแผนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะของคุณอีกครั้งหนึ่ง ความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกกลัวในความรู้สึกในตอนนี้ของเขานะมีไพ่ของไพ่เดวิลการพันธนาการความลุ่มหลงในความคิดของเขาเนี่ยมีไพ่ของความลุ่มหลงอยู่ หรือเขาอาจจะเคยหลงไป หรือในความคิดตอนเนี้ยเขาเอาคุณออกจากความคิดไม่ได้ เขายังเอาคุณออกจากความ รู้สึกของเขาไม่ได้ก็ได้ ยังเอาคุณออกจากหัวเขาไม่ได้นะ ในวันหนึ่งที่คุณโดดเดี่ยว ในวันหนึ่งที่คุณเหน็บหนาว มีคนคนหนึ่งที่เหมือนกับความรู้สึกที่เขาเป็นฝ่ายที่โดดเดี่ยวและเหน็บหนาวในความรู้สึก มันมีไพ่พลังงานของไพ่เดวิลเนี่ยยังตัดกันไม่ขาดนะครับ เป็นไพ่ของการเริ่มต้น มีไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน เป็นไพ่ของโอกาสและสิ่งดีๆ ที่เขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีไพ่ของความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจนะ กับสิ่งที่เขาไปพบเจอแล้วมันอาจจะไม่ได้อย่างที่เขาหวังอย่างที่เขาคิด ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณนะหรือเขาไปเจอกับคนที่ไม่ได้มีเป้าหมายแบบแผนเดียวกับเขาด้วยก็ได้นะ มีไพ่ของ1เหรียญสิ่งดีโชคดีนะ เป็นไพ่ของสิ่งใหม่ๆก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของโอกาสดีๆนะ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นระหว่างกับคุณกับเขาที่ดีก็ได้นะ มีไพ่ของ3เหรียญทุกสิ่งทุกอย่าง การที่ไปเรียนรู้มาแล้ว ไปเรียนรู้โลกใหม่ ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมา มันมีข้อเปรียบเทียบ มันมีข้อชั่งใจในความรู้สึกว่ากับสิ่งที่เขาไปเนี่ย เขาเลือกเส้นทางที่ถูกหรือเปล่านะ มีไพ่ของคุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่เอาใจใส่เขา เหมือนแม่ดูแลลูก เหมือนทุ่มเททุกๆอย่าง ห่วงใยเขาทุกอย่าง ให้คำปรึกษาเขา ให้กำลังใจเขา ให้ทุกๆอย่างแก่เขาก็ได้นะ มีไพ่ของ Queen of Wands นะครับ เป็นไพ่ของราชินีแห่งไฟนะ ด้วยเซนส์ของคุณ ด้วยความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาเริ่มต้นกับคุณ พูดคุยถึงเรื่องอนาคต สร้างเป้าหมายกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีไพ่ของสเตนนะครับ เป็นไพ่ของ7ดาบ คำพูดโกหก คำพูดหลอกลวง คำพูดไม่จริงนะ เป็นไพ่ของคนที่ทำอะไรลับหลังนะ มีไพ่ของการที่มีคนคนหนึ่งที่ได้รับผลแห่งการกระทำกับความเจ้าชู้ของเขาแล้วก็ได้ ไปพบเจอใครก็เจอแต่คนที่ หลอกลวงเขา ไม่เอาใจใส่เขา เห็นเรื่องแต่ผลประโยชน์ในตัวของเขาก็ได้นะไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณ คุณเป็นคนที่ดูแลทุกๆอย่าง เอาใจใส่เขา ทุ่มเทให้กับเขา ห่วงใยเขานะครับ ของชาวธาตุไฟนะขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ เป็นไพ่ของ Two of Cups นะ เป็นไพ่ของการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง สายตาแห่งความห่วงใย สายตาแห่งความอ่อนโยน ที่คุณกับเขายังมีให้แก่กันอยู่นะ มีไพ่ของการเริ่มต้นหรือการรอคอยหรือการเฝ้ารอของคนคนหนึ่งที่อยากให้คุณให้โอกาสกับเขาได้เริ่มต้นใหม่ ในลึกๆแล้วเขาก็ได้รับความเจ็บปวดกับสิ่งที่การกระทำของเขาเป็นการทิ่มแทงในความรู้สึกในตัวของเขาก็ได้นะ มีไพ่ของ3ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่เหมือนกับความรู้สึกที่ไปคบเจอใครแล้ว คนคนนั้นอาจจะเป็นไพ่ของคนที่ เป็นความสนุกสนาน ความเอาแต่ใจของคนคนหนึ่งก็ได้นะมีไพ่ของ Knight King of Wands ราชาถือไม้เท้า คนคนนี้อาจที่มีไพ่ของความขยันความมุมานะ ความตั้งใจในหน้าที่การงานเหมือนเข้าไปพบเจอใครแล้วคนคนนั้นของเขามีแต่เรื่องสนุกสนานไม่มีเป้าหมายในชีวิตไม่ได้เหมือนตอนที่อยู่กับคุณก็ได้นะ มีไพ่ของ King of Swords นะครับ เป็นไพ่ของการที่การฝ่าฟันความเด็ดเดี่ยว ความเข้มแข็ง ความพยายามในตัวของเขาก็ได้ คนคนนี้อาจจะมีไพ่ของคนที่มีอีโก้สูง ความที่เป็นตัวตนของเขาเยอะ เขาอาจจะไม่พูดถึงเรื่องความรู้สึกของเขามาทั้งหมดก็ได้นะ มีไพ่ของ Queen of Pentacles นะ ราชินีแห่งความมั่นคงนะ มีไพ่ของการที่มีคนคนหนึ่งที่คิดถึงสิ่งที่คุณเคยห่วงใยเขาการดูแลของคุณความห่วงใยของคุณ Queen of Pentacles เนี่ยคือคนที่มี พร้อมทุกๆอย่างในตัวของคุณนะครับ เป็นไพ่ของการที่ความเครียดความว้าวุ่นความกังวลใจ ในตอนนี้เขาอาจจะกินไม่ได้นอนไม่หลับในช่วงกลางคืนของเขา ความรู้สึกมันช่างว้าวุ่นไปหมดในวันที่ไม่มีคุณที่คอยเคียงข้างเขาก็ได้นะ มีไพ่ของการที่เขาจะเลือกสิ่งต่างๆด้วยตัวของเขาเองก็ได้นะ เขาอาจจะกลับมาเลือกคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เป็นฝ่ายคุณที่นิ่ง เป็นฝ่ายคุณที่เหมือน ดูถึงสถานการณ์ในตอนนี้ของเขาก็ได้นะครับ โอกาสที่คุณให้ไปนะ เป็นไพ่ของโอกาส ที่คุณกับเขาได้มาพบเจอได้เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวเอง ในวันหนึ่งที่คุณรักตัวเองมากขึ้น คุณอาจจะในวันที่เขากลับมา คุณอาจจะ ไม่ให้โอกาสกับเขาแล้วก็ได้นะ มีไพ่ของ9เหรียญนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่คุณเหมือนความมั่นคงของคุณ คุณก็ มีอิสระในตัวของคุณนะ โสดสวยรวยหล่อในแบบคุณ คุณแบบเหมือนกับความรู้สึกที่มันเป็นอิสระในตัวของคุณเอง อยากทำอะไร คุณทำในสิ่งที่ขวาง ทำในสิ่งที่ตั้งใจในตัวของคุณได้นะครับ เป็นไพ่ของความอบอุ่น การเปลี่ยนแปลง ที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น การปิดกั้น การมีกำแพง การบล็อก The Empress Queen of Swords นะเป็นไพ่ของความเข้มแข็งนะครับ เป็นไพ่ของการที่คุณเป็นคนที่มีทั้งความเข้มแข็ง ทั้งมีความอ่อนโยนในตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่แห่งการปิดกั้น มีไพ่ของ The Temperance การปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่อยากกลับเข้ามาเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่ง คนเป็นคนที่ดูแลใครแล้ว เกื้อกูลใครแล้ว คุณเกื้อกูลเต็มที่นะ มีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ก็มีนะ มีไพ่ของการเริ่มต้นความรักที่ดี คนที่เกื้อหนุน คนที่เกื้อกูล คนที่พร้อมที่จะร่วมฝ่าฟันกับคุณนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่ กับการเริ่มต้นครั้งใหม่ของคุณนะคนอดีตเสียใจ คนอดีตเสียดาย อยากกลับเข้ามาคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ